เซตของเขามาตั้งแต่ออกร้านเลย
โอ้คือไม่ได้เติมอะไรนะคะ
เลอะ
คือมาแบบมาเป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้เติมเลยครับ
อันนี้ของเดิมแท้ๆหมด
มาเดิมๆเลยครับ ตั้งแต่ออกเลย
อืม
เครื่องก็ยังฟิตอยู่เลยนะนี่
ราคาของเขาเท่าไหร่นะคะนี่
45,000 บาท
โอ้ค่ะ
45,000 บาท เอาไปใช้ยาวๆเป็น10 10 ปีเลยเนาะ
โอ้โค้งแข็งอันนี้
ครับ เป็นโครงเกษตรกรไทยโครงสวยเลยครับตัวนี้เดิม
ตัวนี้เดิมๆ
110 plus ก็คือ11แรงม้า ใช่ไหมด่ะหรือว่า10แรง
11แรงครับ
11แรง
อ๋อ
สวยๆ
โอ้โครงเขาสวยๆ ปิ๊งๆเลยนะ
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ 45,000 บาทพร้อมอุปกรณ์ครับ
45,000 บาท มีอะไรให้ด้วย
อุปกรณ์ก็คือ ล้อเหล็กคาดผานนี่แหละครับ
ล้อเหล็กคาดผาน
ครับผม
มีผานไถให้ไหม
นั่นแหละครับคาดกับผานไทย
เราคาดกับผานไถเนาะ
โอ้ล้อเขายังนิ่งๆอยู่เลยนะ
ครับ มาด้วยกันทั้งคู่เลยครับตัวนี้ยังไม่มีใครแตะต้องเลย
อ๋ออันนี้คือ
อืม
ตัวคู่เข้ามาเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็คือ
โอ้นุ่น
ก็มีผานไถกับคราดเขาแถมไปด้วย ในชุดตัวนี้นะ มาที่ชัชวาลนี่ได้หมดเลย หรือมาหารถไถเล็กได้รถไถใหญ่ก็มี
ไม่ถ้า
ได้
<laughs> เปลี่ยนใจไง
อุปกรณ์ถ้าจะซื้อเพิ่มก็มีอุปกรณ์ถ้าจะซื้อเพิ่มก็มี
ไม่ แต่ขอดูช้างเหล็กด้วยได้ไหมคะ?